สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดียามบ่ายๆค่อนข้างไปทางแลงเลยล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ เอาบรรยากาศ ตอนบ่ายๆเย็นๆมาฝากนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือสิกวาดใบไม้อยู่หลังบ้านค่ะพี่น้อง ก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมา หาบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆซะหน่อย ตอนนี้รถก็จะวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลาเด็กๆเลิกโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็มารับเด็กน้อยค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในตัวเมืองท่าบ่อนะคะ ตัวเมืองท่าบ่อค่ะ ท่าบ่อเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายเลยค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ที่หลังที่ทำงานนะคะ ข่อยกำลังกวาดใบไม้อยู่พี่น้อง กวาดใบไม้อยู่นะคะ เลยมาอัดวิดีโอให้พี่ๆน้องๆเบิ่งบรรยากาศค่ะ กับฟ้าครึ้มๆ เดี๋ยวมันก็จะตกอีก ตอนข่อยเลิกงาน คิดว่าตอนจะตกตอนเลิกงานอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ตั้งเวลาปลุกไว้นะคะ ห้าโมงเย็น อีกประมาณห้าโมงเย็นประมาณอีกสิบนาทีจะห้าโมงเย็นอ่ะฝนจะมักตก อันนี้ก็คอยติดตามตอนต่อไปค่ะ ว่ามันจะตกปะอันนี้ก็บรรยากาศนี่แหละค่ะ บรรยากาศหลังร้านนะคะ หลังบ้าน รถแล่นไปแล่นมาค่ะ เดี๋ยวขอกวาดใบไม้ก่อนนะพี่น้องเด้อ งานข่อยสิบ่แล้ว นี่อุปกรณ์ของเรานะคะ อุปกรณ์กวาดใบไม้ของเรา ต้นไม้ก็จะร่มรื่นเป็นพิเศษนะคะพี่น้อง ฝนตกใส่ใบไม้ก็โป่งหลายละ อันนี้ต้นสักทองนะคะ ช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูกาลใบไม้ร่วงนะคะ ยังหลายขนาดนี้ ถ้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยโอ้ยพี่น้องเต็มพื้นเลยค่ะ กวาดมาบาดบ่ไหวค่ะพี่น้อง เผาใบไม้จนเขาร้องเรียน จนเขาไปร้องเรียนเทศบาลนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เผาจนเทศบาลออกมาค่ะพี่น้องบัดนี้เขาไม่ให้เผาแล้วต้องได้กวาดใส่ถุงขยะไปทิ้งค่ะ เดี๋ยวขอกวาดใบไม้ก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ